แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันฮักหมดใจ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ อย่าเข้าใจผิดนะลูกวันนี้ครูก็ยังมาสอนวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็นการสอนดนตรี เพียงแต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของเสียงสูงเสียงต่ำเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าโลกนี้ไม่มีเสียงสูงเสียงต่ำนะคะ มันก็จะไม่มีโน้ต ไม่มีเมโลดี้ แล้วมันก็จะไม่มีเสียงเพลง เพราะฉะนั้นเราไปเรียนรู้กันนะคะว่าเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร อ่าเดี๋ยววันนี้นะเราก็จะได้มาเรียนในเรื่องของการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำนะคะ ว่าเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเราก็มาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ ว่าเสียงเนี่ยเกิดจากอะไรลูกจำได้ไหมเอ่ย เสียงเกิดจากอะไรคะ เรียนกันมาในตอนชั้นป หนึ่งอ่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเอง โดยการที่เราจะได้ยินเสียงเนี่ยเราก็ต้องอาศัยปัจจัยมาช่วย สาม อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง แหล่งกำเนิดเสียง สอง ตัวกลางของเสียง และ สาม อวัยวะรับเสียง ซึ่งก็คือหูของเรานั่นเองนะคะ ในการที่เราจะได้ยินเสียงเนี่ยเราต้องมีปัจจัยครบทั้ง สาม ปัจจัยนี้ ตัวกลางของเสียงเนี่ยก็จะ มี สาม ประเภทด้วยกันก็คือตัวกลางที่เป็นของแข็ง ตัวกลางที่เป็นของเหลว และตัวกลางที่เป็นแก๊สนะคะ เสียงสามารถเดินทางผ่านตัวกลางที่เป็นของแข็งได้ดีที่สุดนะพอจะจำกันได้ ทีนี้เนี่ย แหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมันก็จะจัดแบ่งออกเป็นสองประเภท มีแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างเช่นเสียงฝนตก อย่างตอนนี้บ้านครูฝนตก เสียงฟ้าร้อง เสียงนกร้อง เสียงหมาเห่า อะไรพวกนี้ก็จะจัดอยู่ในแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ส่วนประเภทที่สองก็คือแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็อย่างเช่น เมื่อกี้ที่ครูเล่นกีตาร์ หรือเสียงจากโทรทัศน์ เสียงจากลำโพง จากวิทยุถือเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่ มนุษย์สร้างขึ้นนะลูกนะ อ้าวทีนี้วันนี้นะคะในคลิปนี้เราก็จะได้มาเรียนรู้ในเรื่องของการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำกันเลย เสียงสูงเสียงต่ำอ่าเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันก็เป็นสมบัติประการหนึ่งที่มันจะมีความสัมพันธ์กับแหล่งกำเนิดเสียง ซึ่งเราจะเรียกมันว่าระดับเสียง ระดับเสียงเนี่ยเกิดจากความเร็วในการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียง การสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงในหนึ่งวินาทีเราจะเรียกว่าความถี่ของเสียง สั่นสะเทือนในหนึ่งวินาทีคือยังไง สมมุติอันนี้เป็นแหล่งกำเนิดเสียง มันเกิดการสั่น มันเกิดการสั่นในหนึ่งวินาทีเนี่ยมันสั่นกี่ครั้งนี่แหละก็คือความถี่ของเสียงสั่นเร็วสั่นช้าในหนึ่งวินาทีมันสั่นกี่ครั้งเราจะเรียกอันนั้นแหละว่าความถี่ของเสียงเราจะมีหน่วยครั้งต่อวินาทีโดยเราจะเรียกว่าเฮิร์ตซ์นะคะเรียกว่าเฮิร์ตซ์อ่าระดับเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยจะเกิดขึ้นมาจากปัจจัยจากแหล่งกำเนิดเสียงอย่างเช่นปัจจัยแรกปัจจัยแรกก็คือ หนึ่ง ขนาด ขนาดของแหล่งกำเนิดเสียง ขนาดของแหล่งกำเนิดเสียงถ้ามันมีขนาดเล็กถ้ามันมีขนาดเล็กถ้าแหล่งกำเนิดเสียงนั้นมีขนาดเล็กนะมันก็จะเกิดการสั่นสะเทือนเร็วเพราะฉะนั้นระดับเสียงก็จะเกิดเสียงสูงนะคะแต่ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงนั้นมีขนาดใหญ่มันก็จะสั่นช้าพอสั่นช้าปุ๊บทำให้ระดับเสียงเนี่ยเกิดเป็นเสียงต่ำสั่นเร็วเสียงสูงสั่นช้าเสียงต่ำจำไว้นะคะยังไงอ่ามาดูลูกสังเกตดูที่สายกีตาร์นะคะสังเกตดูที่สายกีตาร์แหล่งกำเนิดเสียงเขาบอกไว้ข้อแรกถ้าแหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดเล็กสั่นเร็วเกิดเสียงสูงถูกไหมลูกถ้าเกิดครูจะเปรียบเทียบนะคะกีตาร์หกสายนี้สายไหนเล็กที่สุดคะอันนี้สายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่สายห้าและสายหกสายหนึ่งเล็กที่สุดถูกไหมเห็นไหมลูกว่าแหล่งกำเนิดเสียงในที่นี้คือสายกีตาร์มันมีขนาดเล็กเพราะฉะนั้นลองดีดดูซิอ่าเป็นไงเกิดเสียงสูงนะคะมันสั่นเร็วเราแทบจะมองไม่ทันเลยว่ามันเกิดการสั่นนะคะเกิดเสียงสูงแต่ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดใหญ่ก็ครูจะดีดเป็นสายหกแล้วกันนะคะสายหกดูนะลูกสายหนึ่งกับสายหกสายหนึ่งแหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดเล็กสั่นเร็วเกิดเสียงสูงแต่สายหกเนี่ยมีขนาดใหญ่ถูกไหมมีขนาดใหญ่กว่านะคะถ้าครูดีดปุ๊บเห็นไหมเราจะเห็นการสั่นของมันเพราะอะไรเพราะมันสั่นช้ามันสั่นช้าเพราะมันมีขนาดใหญ่พอมันสั่นช้าปุ๊บก็จะเกิดเสียงต่ำนะคะเอามาอีกทีแหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดเล็กสั่นเร็วเกิดเสียงสูงนะคะแหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดใหญ่สั่นช้าเกิดเสียงต่ำพอจะเข้าใจนะคะมีขนาดเล็กสั่นเร็วเกิดเสียงสูงมีขนาดใหญ่สั่นช้าเกิดเสียงต่ำครูมักจะใช้หลักการจำแบบนี้ลูกอย่างเช่นแมวอ้วนกับแมวผอมถ้าแมวอ้วนกับแมวผอมเนี่ยแมวอ้วน มันจะวิ่งช้ากว่าถูกไหม ใช้อันนี้ค่ะไปเป็นเทคนิคการจำแมวอ้วน อ้วนๆเนี่ยวิ่งช้า สั่นช้าเกิดเสียงต่ำ แมวผอมๆมีขนาดเล็กๆ สั่นเร็ววิ่งเร็วเกิดเสียงสูงนะคะ อ่ะต่อไป นอกเหนือจาก ขนาดแล้วก็ยังเกี่ยวกับความยาวของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ปัจจัยข้อที่สองที่ทำให้เกิดเสียงสูงเสียงต่ำแตกต่างกันก็คือความยาวของแหล่งกำเนิดเสียง อันนี้มันก็จะคล้ายๆกับข้อแรก ถ้ามันมีความยาวน้อย แน่นอน ถ้ามันมีความยาวน้อย มันก็มวลน้อยถูกไหมลูก มันมีความยาวน้อย มันก็มวลน้อยนะคะ ถ้ามันมีความยาวมาก มันก็มีมวลมากเนาะ มวลน้อยกับมีขนาดเล็กขนาดใหญ่กับข้อแรกเมื่อกี้สอดคล้องกันเลยนะคะ ถ้ามันมีความยาวน้อย แสดงว่า แสดงว่ามันมีมวลน้อย ถ้ามันมีความยาวมาก แสดงว่ามันมีมวลมากนะ ถ้ามีมวลน้อย วิ่งเร็วเลย วิ่งเร็วเลย มวลน้อยตัวเบาๆเนี่ย วิ่งเร็วเลย พอมันสั่นเร็ว เกิดเสียงสูง ถ้ามีมวลมาก โอ้ย อุ้ยอ้าย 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 ชักช้า สั่นช้า เกิดเสียงต่ำ ทีนี้นะคะ มาดูตัวอย่างเนาะ มาดูตัวอย่างกับ เอากีตาร์เหมือนเดิมแล้วกัน ตั้งแต่ตรงนี้ ความยาวตั้งแต่ตรงนี้นะ ตั้งแต่ตรงนี้ จนถึงตรงนี้เลย แต่ถ้าครูกด ตอนแรกมันเป็นความยาวตั้งแต่ ตรงนี้ จนถึง ตรงนี้ นะคะ จนถึงตรงนี้ แต่ถ้าครูกดให้ความยาวมันเหลือเท่านี้ล่ะ แค่ระยะทางจาก แค่ระยะความยาวจากตรงนี้ถึงตรงนี้ แสดงว่ามันสั้นลงถูกไหมลูก อ่ะ เอายาวๆก่อนแล้วกัน เอายาวๆมวลมาก สังเกตเสียงนะคะ แต่ถ้าครูทำให้ความยาวมันสั้นลงด้วยการที่ครูจะกดตรงนี้ ระยะนี้ ไปถึงตรงนี้นะ เป็นยังไง อ่ะ ลองดูใหม่นะคะ ความยาว ความยาวน้อยนะ ความยาวน้อย มวลน้อย สั่นเร็ว เกิดเสียงสูง ต่อไป มีความยาวมาก มวลมาก สั่นช้า เกิดเสียง ต่ำ ความยาวน้อย ความยาวมาก อ่า เห็นถึงการเปรียบเทียบ มาดูข้อต่อไป ปัจจัยข้อที่สามที่จะทำให้เกิดเสียงสูงเสียงต่ำแตกต่างกันได้แก่ความตึงของแหล่งกำเนิดเสียง ตึงหย่อนนะลูก การตึงการหย่อนนะ อย่างเช่นแบบ เอ่อ ถ้าเกิดสายกีตาร์ อันนี้ปกตินะลูกนะ สายกีตาร์ปกติ สายกีตาร์ปกติ อันนี้ถือว่ามันตึงมากแล้วกันนะ ถือว่ามันตึงมาก พอมันตึงมาก เป็นไง ถ้าเปรียบเทียบกับถ้าเกิดมันหย่อน ครูครูกำลังจะปรับนะลูกนะ ให้มันหย่อนลงนะคะ อ่า โอ้ เสียงต่ำเลย เสียงต่ำเลยนะคะ เห็นการสั่นอย่างชัดเจน ความตึงของแหล่งกำเนิดเสียง ถ้าตึงมากนะคะ ถ้าตึงมากสั่นเร็วเกิดเสียงสูง ถ้าความตึงน้อยหรือเรียกว่าหย่อน เรียกง่ายๆว่าหย่อนเนี่ยมันจะสั่นช้าเกิดเสียงต่ำนะคะ อ่า พอจะเข้าใจสรุปแล้ว สิ่งที่มันทำให้เกิดเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดของแหล่งกำเนิดเสียง ถ้าขนาดเล็กสั่นเร็วเกิดเสียงสูง ถ้าขนาดใหญ่สั่นช้าเกิดเสียงต่ำ ความยาวของแหล่งกำเนิดเสียง ถ้าเกิดมันยาวมากเนี่ยแสดงว่ามันมีมวลมากถูกไหม มีมวลมากอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายสั่นช้านะคะ เกิดเสียงต่ำ มีมวลน้อย มีความยาวน้อย มีมวลน้อย วิ่งเร็ว ปราดเปรียว สั่นเร็ว เกิดเสียงสูงนะคะ และปัจจัยข้อที่สาม ข้อสุดท้ายก็คือ ความตึงของแหล่งกำเนิดเสียง ถ้าตึงมากก็จะสั่นเร็ว เกิดเสียงสูง ถ้าตึงน้อยหรือที่เรียกง่ายๆว่าหย่อนนั้นจะสั่นช้าเกิดเสียงต่ำ เดี๋ยวทีนี้มาดูการทดลองอีกการทดลองหนึ่งนะคะ เพื่อเอ่อเน้นย้ำว่าเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันเกิดมาจากการที่แหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะ ลูกฟังนะคะ อันนี้เป็นแก้วนะ แก้วเปล่าเลย ถ้าเรายังไม่ใส่น้ำก็แสดงว่ามันมีมวลน้อยถูกไหมคะ มันมีมวลน้อย แหล่งกำเนิดเสียงมีมวลน้อยเมื่อกี้จำได้ไหมเอ่ย จะสั่นเร็วเกิดเสียงสูงนะคะ อ่า โอเค แล้วถ้าเกิดครูใส่น้ำ การใส่น้ำสีลงไปเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มมวลให้แหล่งกำเนิดเสียงให้มันมีมวลมากขึ้น อ่า ทุ้มลงแล้ว เห็นไหมคะ ยิ่งเราเพิ่มมวลให้แหล่งกำเนิดเสียง มันก็จะมีมวลมาก ถ้ามีมวลมาก อุ้ยอ้าย สั่น ช้า เกิดเสียงต่ำ มีมวลน้อย ตอนที่ครูยังไม่เติมน้ำ มีมวลน้อย ปราดเปรียว วิ่งเร็ว สั่นเร็ว เกิดเสียงสูง โอเคนะคะ เอ๊ะ เรามีความรู้บางส่วนแล้วที่จะนำไปใช้ และถ้าเกิดข้อสอบเราจะไปเจอข้อสอบในเรื่องของการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำแนวแนวไหน เดี๋ยวเราลองมาทำเล่นๆสักข้อหนึ่งนี้ก็เป็นข้อสอบจริงโดยที่เขาเนี่ยมีกำหนด อบอกว่ามีกีตาร์หกสายนะคะ แล้วก็มีขนาดดังนี้ อ่า สาย A แสดงว่าสาย A เนี่ยเป็นสายที่หนึ่ง ซึ่งมีขนาดเล็กที่สุด ตามที่เรา สังเกตกีตาร์ไปเมื่อกี้ A ก็จะสายหนึ่งเล็กที่สุดแล้วก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนจน F นะลูกนะที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดนะ ก็คือสายหกส่วนอันนี้ A เนี่ยเล็กที่สุดทีนี้แหล่งกำเนิดเสียงมันต่างกันแล้วถูกไหมลูกแหล่งกำเนิดเสียงมันต่างกันแล้วคือมีขนาดใหญ่กับขนาดเล็กเนาะขนาดไม่เท่ากันเมื่อกี้ที่เราเรียนไปก็คือถ้าแหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดเล็กสั่น เร็วเกิดเสียงสูงถ้าแหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดใหญ่สั่นช้าเกิดเสียงต่ำนะอ่ะมาดูเลยซึ่งข้อนี้นะคะสามารถตอบได้สองคำตอบนะลูกนะเลือกตอบได้สองคำตอบด้วยกันนะ จากข้อมูลถ้าดีดกีตาร์ในตำแหน่งเดียวกันด้วยแรงที่เท่ากัน ข้อใดกล่าวถูกต้อง ดีดกีตาร์ในตำแหน่งที่เท่ากันด้วยแรงเท่ากันอันนี้คือตัวแปรควบคุมเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นตัวแปรต้นก็คือขนาดถูกไหมลูกขนาดของสายกีตาร์นะคะข้อใดกล่าวถูกต้องให้เลือกตอบสองข้อข้อหนึ่งถ้าสายกีตาร์ทั้งหกสายมีความตึงเท่ากันจะเกิดเป็นเสียงเดียวกันมันตึงเท่ากันจะเกิดเป็นเสียงเดียวกันลูกคิดว่าเป็นไปได้ไหมเอ่ย ก็ในเมื่อแต่ละสายมันมีมีขนาดเล็กมีขนาดใหญ่แตกต่างกัน ก็สายหนึ่งมันเล็กที่สุดถูกไหมลูกสายหกมันใหญ่มันใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วว่าข้อหนึ่งใช่ไหมคะ มันจะไม่เกิดเป็นเสียงเดียวกันนะคะมันต้องเกิดเป็นเสียง
เสียงสูงเสียงต่ำแตกต่างกันถูกไหม
ความยาวของสายกีตาร์ไม่มีผลต่อการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำความยาวของสายกีตาร์ไม่มีผลต่อการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำเมื่อกี้เราเรียนแล้วความยาวความสั้นถ้ามันสั้นเนี่ยมวลน้อยมวลน้อยปุ๊บสั่นเร็วเกิดเสียงสูงถ้าสายยาว มวลมากเกิดเสียงต่ำถูกไหมเพราะอันนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่นะคะ ข้อสามถ้าสายกีตาร์มีความยาวเท่ากันจะเกิดเป็นเสียงสูง ก็มันยาวเท่ากันมันจะเกิดเป็นเสียงสูงอย่างเดียวได้ยังไงก็ในเมื่อ สาย F เนี่ยมันใหญ่อยู่เนี่ยมันใหญ่อยู่นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เกิดเสียงสูงทั้งหมดมันจะเกิดเสียงสูงเสียงต่ำแตกต่างกันไปตามแต่ละเส้นหรือตามแต่ขนาดของสายกีตาร์นั่นเองข้อสี่ สาย A มีความถี่สูงที่สุดเพราะมีขนาดเส้นเล็กที่สุด A มีเหตุผลหรือยังเมื่อกี้สาย A นะลูกนะถ้าลูกจำไม่ได้ว่าสายไหนที่มัน มีขนาดเล็กเนี่ยก็ดูจากขนาดก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้น แหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดเล็ก สั่นเร็ว มีความถี่สูงนะ มีขนาดเล็ก มีความถี่สูง สั่นเร็ว เกิดเสียงสูง ข้อสี่ใช่แล้ว ต่อไป เอ๊ะ แต่มีอยู่ข้อหนึ่งนะ อย่าลืมว่าเขาให้ทำสอง ตอบได้สองข้อนะคะ ทำให้หมดนะ ไม่ใช่ว่า เอ๊ะ ข้อเดียวจบ ตอบข้อเดียวพอแล้ว ไม่ใช่นะลูกนะ ต้องหาข้อที่ถูกอีกข้อหนึ่ง ข้อห้า ขนาดของสายกีตาร์มีผลต่อการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำ แหม เมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วนะคะ ขนาดของแหล่งกำเนิดเสียงมีผลต่อการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำ เพราะถ้าเกิดมีขนาดเล็ก สั่นเร็ว ความถี่สูง เกิดเสียงสูง ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดใหญ่ สั่นช้า ความถี่ต่ำ เกิดเสียงต่ำ เพราะฉะนั้นข้อห้าเล็งๆไว้นะคะ อ่า อ่ะ ไหน ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่านข้อหกหน่อยสิ สาย F ให้ความถี่ นี่ สาย F มันใหญ่ที่สุดถูกไหม สาย F เนี่ยมันใหญ่ที่สุด เนี่ยเห็นไหมนะคะ สาย F ใหญ่ที่สุด ให้ความถี่ต่ำ สาย F ขนาดใหญ่ให้ความถี่ต่ำ ถูกต้องนะลูกนะ ถูกต้องนะ แต่เกิดเป็นเสียงสูง มันผิดตรงนี้ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องในข้อนี้แก่ข้อสี่และข้อห้า เอ๊ะ มีใครทำถูกกันบ้างไหมเอ่ย อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้พอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำ